มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยล็อกค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยล็อกเลขเด็ดงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ สำหรับงวดนี้เป็นเลขสองตัวทั้งหมดค่ะ ตัวแรกนะคะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับหวยล็อคเลขเด็ดงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ